ເດີ ນີ້ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ເດີ ໃຫຍ່ໃໝ່ໆເນາະ ນີ້ເນາະ ຄື
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ວັນນີ້ມາພົບກັບແພຣວາ Channel ເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິພາທຸກຄົນມາຫາໜໍ່ໄມ້. ນີ້ກໍໜໍ່ໄມ້ຂອງເຮົາ. ນີ້ທຸກຄົນ ເຮົາກໍເຫັນແລ້ວໜໍ່ໜຶ່ງ ມາຫາໜໍ່ໄມ້. ນີ້
ວ້າວ
ໄດ້ແລ້ວໜໍ່ໜຶ່ງ. ແໜງນ້ອຍມັນ ເອົາເລີຍ. ນີ້ໜໍ່ໜຶ່ງ. ໂອ້ຍ ຮົກແທ້ ທຳໄມມັນຮົກຢ່າງນີ້? ນີ້ທຸກຄົນ ທຸກຄົນ ໜໍ່ໜຶ່ງ. ນີ້ ໜໍ່ບັກຍາວ ຢູ່ໃນພຸ້ນໜໍ່ໜຶ່ງ.
ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ໜໍ່ໄມ້ທີ່ເຮົາຫາມາໄດ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເບິດ ເພາະວ່າມັນຮົກຫຼາຍ ກໍໜໍ່ໄມ້ມັນຮົກຫຼາຍ ເຮົາກະຖືກ້ອງຄົນດຽວເນາະ ມັນຍາກ ກໍເລີຍຖ່າຍໃຫ້ເຫັນຕອນນີ້ໂລດ.
ເຮ້ ເມື່ອຍເນາະທຸກຄົນ ສະພາບເຮົາຫາໜໍ່ໄມ້ມາ ເຮ້ ເຫັນບໍ່? ເມື່ອຍ ສະພາບຫາໜໍ່ໄມ້ແລ້ວ. ນີ້ໜໍ່ໄມ້.
ມາທຸກຄົນ ເຮົາຈະມາປອກໜໍ່ໄມ້ໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ. ນີ້ປອກໄປໜໍ່ທຳອິດ ແນມໜ້າແນມຫຼັງ ແນມໜ້າແນມຫຼັງ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງໃດ ຢ້ານເຂົາຍ່າງມາ ຢ້ານເຂົາຍ່າງກາຍແລ້ວ ລະອາຍເຂົາ ສ່ອງໜ້າສ່ອງຫຼັງຢູ່ນັ້ນແຫຼະ. ນີ້ຕັ້ງໃຈປອກໄປໜໍ່ໜຶ່ງ ນີ້ຕັດໄປ ນີ້ໂຊອີກ ປອກໄປ ໜໍ່ທີສອງແມ່ນໜໍ່ແໜງ ນີ້ ແນບ ນີ້ ສ່ອງອີກບາດໜຶ່ງ.
ຢ້ານເຂົາຍ່າງມາເຫັນ ອາຍເຂົາ. ນີ້ທຸกคน <laughs> ຍຸງກິນໜ້າຜາກອີກ. <laughs> ເມື່ອຍ ຈະໄດ້ແຮງເມື່ອຍ. ມານີ້ເນາະ ຫຼັงຈາກเฮาปอกแล้ว เฮาก็ล้างแล้ว เฮาก็เอามาจัก จักเพื่อเฮาจะไปต้ม นี่ ถ่ายกัน นี่ มีการเขินກ້ອງອີກ. <laughs> ถ่ายกันไปกันมาเขินกันเองเนาะทุกคน ยังบ่ทันได้ชินกับก้อง นี่ตัดภาพมาตอนเฮาต้มจืดแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮามาเบิ่งอ้ายน้องเพิ่นลมกันกินข้าวแลงหลังจาก
มื้อนี้เด้อ มากินข้าวนำกันเนาะ เลิกงานเนาะ นี่ลูกก็ยังเนาะ
ต่อมาทุกคน มาตำยานางกับข้าวเบือ ตำยานางกับข้าวเบือก่อน หมากพริกเฮายังบ่ทันได้ใส่ นี่ เฮาปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน เฮาใส่หมากพริก ข้าวเบือ น้ำยานางแล้ว นี่ พริกหลอแล้ว หมากบวบ หรือว่าหมากลอย ใส่ลงไป ใส่แป้งนัว แป้งนัวเฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะทุกคน ต่อมาเฮาก็ใส่ปลาแดกเนาะ เฮาใส่ปลาแดกบุกก่อน นี่มาต่อแล้วเฮาก็มาใส่ปลาแดกตอน นี่ใส่ปลาแดกแล้ว นี่เฮาก็เฮ็ดเรียบร้อยหมดแล้ว เตรียมกินข้าวเนาะ มาทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อ นี่อ้ายน้องเฮากำลังกินข้าว มีต้มปลา มีแกงหน่อไม้เนาะ กินร่วมกัน แซ่บๆ
ถ่ายเขาบ่ได้คลิปหรอก
ตายบักจอยที่มันตามหมู่
ผู้อาวุโสนะ
จอย
มา มาต้มปลา
บ่
มาพี่น้องต้มปลาเหรอ
นี่เนาะทุกคน คลิปเฮากะจะจบลงเพียงส่ำนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเฮาแหน่เด้อ